เอาละครับ อย่าท้อ อย่าห่อ อย่าเหี่ยวครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านครับสำหรับเมื่อคืนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ บาร์เซโลนาเสมอกับในทางด้านของสโมสรอินเตอร์มิลานไปครับต้องบอกว่าเมื่อวานครับโอ้โหก็สุดมันจริงๆครับสำหรับวันนี้มีฟุตบอลมาฝาก2คู่อย่างเช่นเคยครับเราจะไปอยู่กันที่คู่แรกครับสำหรับในทางด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางครับคู่นี้โคจรกลับมาเจอกันในนัดล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดที่พ่ายให้กับในทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเมื่อวันที่ 21 เดือน 12 ปี 2024 2-0 ครับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับสำหรับในทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์พักหลังมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง 3 เกมเก็บชัยชนะมา 2 เกมส่วนในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับ พวกเขาครับเก็บชัยชนะมา 2 เกมครับแล้วหลุดเสมอไป 2 เกมแพ้ไป 1 เกมไอเกมที่แพ้กับนิวคาสเซิลครับและสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับฟอเรสต์เจ้าบ้านครับจะอยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 ครับส่วนในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจะอยู่ในรูปเกม 4-3-3 ครับเบรนท์ฟอร์ดมาแนวนี้ครับคือเปิดอยู่แล้วริมเส้นระบบ 4-3-3 ครับริมเส้นใช้เล่นงานในทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ระวังจังหวะ counter attack สวนกลับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ดีแล้วกันครับต้องบอกได้เลยวันนี้ครับยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างเช่นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับน่าจะหวานครับน่าจะเข้าฝักเราได้ครับเพราะฉะนั้นยึดใจเชียร์ไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและไปดูกันที่คู่ที่ 2 ครับสำหรับในทางด้านของยูโรปาลีกไม่ดูไม่ได้จริงๆครับสำหรับในทางด้านของแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องบอกว่ารอบ 4 ทีมแล้ว สุดมันแน่นอนครับสำหรับในด้านของบิลเบาเนี่ยนะครับผลงานในการเคยเจอกันมากับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่ผ่านมาเสมอกันไป1-1ครับและต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ครับแอตเลติกบิลเบาจะอยู่ในรูปเกม 4-2-3-1 ครับ ส่วนในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะอยู่ในรูปเกม 3-4-2-1 ต้องบอกว่ารูเบน อโมริมใช้รูปเกมแบบนี้อยู่แล้วนะฮะมีในด้านของการนาโชบูโน่รัสมุสฮอยลุนนะครับและเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ครับ รูเบน อโมริมจัดทัพมาอย่างดีครับผมหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ทำให้แฟนเด็กผีต้องผิดหวังยึดใจไปเชียร์ในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับกันครับและวันนี้ signature ในโกดังครับถ้าไม่มาตามนัดผมคืนให้ชุดโครงการถ้าพี่พลาดตัวเดียวผมเคลมให้พี่อีกใครยังไม่ได้มาเจอกับผมในโกดังเปิดใจแล้วมาเจอกันตามนั้นแหละครับ